ขับเร็ว
ป่ะ
ครับ
ไปไปนะ
ครับ
โอ้
โอ้
โห
โอ้โห
เดี๋ยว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  ฮัลโหล
เฮ้ยไม่ธรรมดา
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวอ่าถอนถอน
เฮ้ยไม่ธรรมดา
ถอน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  โห
เนี่ยครับแป๊บเดียวที่พี่บอกก็จะถึงรถกระบะแล้วครับ
โอ้ ยูยูเทิร์นตรงไหนครับ
ยูเทิร์นเลยไปอีกก็ได้ครับแต่ว่ามันก็จะติดนะมันก็เหยียบไม่ได้แล้วครับเนี่ยเห็นไหมพี่บอกเราให้รอก่อน
อ่า
โอ้ยเสียดาย
เป็นไงบ้าง
ว้าว
ถ้าจริงๆแล้วลองพันแปดกับพัน
ขอละอารมณ์ครับ
คนละอารมณ์กันเลย
คือจะบอกว่าคือถ้าพันแปดอ่ะ
ครับ
มันคืออารมณ์เหมือนกับว่าแบบวัยวัยรุ่นแบบ เออเป็นเหมือนแบบเป็นรถวัยรุ่นขับไปขับไปเรียนรีบตื่นเจ็ดโมงห้าสิบขับไปเช็คชื่อตอนแปดโมง
เหมือนว่าคน
อ่า
ไปทัน
แก่ครับ
มาแต่ว่าแต่ว่าคันเนี้ยมันคือแบบมันยิ่งกว่าไม่รู้
คือตื่นสายมึงก็ไปถึงว่างั้น
ใช่คือมันไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะแต่ว่าแบบเฮ้ย ว้าว
เดี๋ยวสลับ
เดี๋ยวนะโทษนะครับ
ขับกันตอนไหนครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะสลับขับเหรอ
เนี่ยครับ มันจะบอกเลยว่าเราต้องเข้าเข้า
อ๋อ
maintenance เมื่อไหร่
อ๋อ
ตัวของน้ำมันเครื่องมันจะมีเซ็นเซอร์วัดบอกเลยครับ
ครับ
ครับ
ถ้า feel อย่างพวงมาลัยคงไม่ต้องพูดถึงมั้ง
โอ้โห
คล้ายๆไหม
มัน คล้ายคล้ายๆกันนะแต่ว่ารู้สึกว่าแบบมันจะ
ถ้าถ้าหนึ่งจุดหก อืม
คือเหมือนว่าพวกน้ำหนักอ่ะมันโอเค
เออ
น้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ยังเบาอยู่
มันก็
ใช่ครับ
ใช่มันมันรู้สึกว่าตอนตอนขับออกโชว์รูมมารู้สึกว่าในความเร็วต่ำอ่ะมันค่อนข้างที่จะเบาแต่ว่า
ครับ
พอออกแบบปื๊ดอะ มันเอาอยู่อ่ะ
ใช่ครับ
มันเอาอยู่
คือถ้าคือถ้าสมมติถ้าแบบว่าถ้าเครื่องมันแบบถ้าเครื่องมันมาขนาดเนี้ยแต่ถ้าพวงมาลัยอ่ะ มันมันไม่ไปกับเราอ่ะ
อ่า
ครับ
มันก็พังแต่ว่าอันเนี้ย
ใช่
เดี๋ยวจอดหน้าโชว์รูม
พอเปลี่ยนปุ๊บเหยียบได้เลยครับ อันนี้เขียวพอดี
โอเคครับ
โอ้โห โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนรถครับ
มันพ้นมันพ้น
ครับผม เดี๋ยวจอดข้างนี้เลย
ครับสาม สองหนึ่ง ป้าโถ โอ้โห เอาเทอร์โบไม่ต้อง อาร์ เอส แล้วเอาไปแต่งยังมันมาก มันมาก ขับมันจริงๆกดแล้วมันมา เหมือนช่วงล่างไอ้ตัวนี้มันจะแข็งแข็งแข็งขึ้นด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ แข็งกว่าครับ แล้วก็ล้อแม็กมันใหญ่กว่า มันจะหนักกว่าครับ
อ๋อ
หน้ายางกว้างกว่า
มันจะเกาะถนนกว่าด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
คือยางตัวเทอร์โบกับเทอร์โบ อาร์ เอส มันต่างกัน ด้วยมันเลยประสิทธิภาพการเกาะถนนมันจะต่างกัน
ต่าง ต่างกันแค่ยี่ห้อครับ
อ๋อยี่ห้อเดียว
แต่หน้ายางอะไร เท่ากัน
อ๋อ
ครับ แต่ล้อแม็กขนาดเดียวกันครับแต่ว่าคนละลาย
คือพุ่งแบบ อึ้ง <laughs> คือแบบอึ้งเลย <laughs> สวรรค์เลยแบบเออเออเออ
บอกแล้วมันพูดไม่ถูก
พูดเออพูดไม่ถูกจริง
บอกแล้ว
ลองดู ออกตัวจน traction ทำงาน เปลี่ยนมันห้าพันเป็น วี สาม เปลี่ยนลื่นมาก ตอนนี้มันเป็น ซี วี ที ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันเป็นเจ็ด speed แต่ถ้าเป็นห้าอาจจะหัวทิ่มนิดนึงครับ
อืม อ๋อ เพราะว่าระยะการการการต่อเกียร์มัน
ใช่ ใช่ระหว่างระหว่างช่วงทดเกียร์ครับมันจะต่าง
อ๋อ ระยะระยะทดมันในนี้มันเหมือน
ใช่แต่ห้าเกียร์มันจะดีกว่าตรงที่เวลามันลากมันจะลากได้ยาวกว่า
อ๋อ
ครับช่วง torque อะไรพวกนี้มันจะทำได้ดีกว่า ถ้าเป็นห้าเกียร์แต่นี่จะเน้นไปทางนุ่มนวลมากกว่าครับ
อืม อันนี้ถ้าเป็นตัวเทอร์โบนี่ก็คือว่าถ้าเกิดสมมติว่าใบพัดมันเต็มนี่ก็คือเราก็ต้องถอนเลยหรือเปล่าหรือว่า
ไม่จำเป็นครับ
อ๋อนี่คือมันเหมือนทำงานว่าอ๋อใบพัด
ใช่ถ้ามันเต็มเดี๋ยวมันตัดเองครับ
อ๋อ
ครับ มันจะมีระบบเซ็นเซอร์บอกอยู่ครับ
การต่อเกียร์มันเนียนอยู่แล้วเพราะมันเป็น ซี วี ที มันเหมือนรู้จังหวะการการการเปลี่ยนการทด
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ เธอพูดง่ายๆคือมันเรียนรู้ของมันได้
ครับผม
พวงมาลัยรู้สึกว่าไว เออไว อ่านั่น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 รถตู้ เหมือนตะกี้จังหวะที่มันจะมีเนินมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบ
เหินอยู่ครับ
มันเหินแต่ว่ามันไม่ได้เหินแบบปึ๊บ
ไม่เหินมาก
ใช่มันมันแบบ
ใช่ ช่วงล่างมันจะแข็งกว่าตัว หนึ่งจุดแปด นิดนึงครับสปริงมันช่วงช่วงที่มันเด้งสปริงอะไร
อืม อืม
ครับเขาเรียกค่า เค นะครับ
เหมือนค่า
แต่ถ้าจะให้ดีปรับจูนดีกว่าครับ
<laughs> ว่าแล้วซื้อคันนี้มาเดิมๆเอาไม่อยู่
ถ้าไม่อยู่ครับถ้าขับแบบถ้าเราเป็นคนขับรถเร็วอยู่แล้วแนะนำเปลี่ยนสตาร์ทครับ
เปลี่ยนสตั๊ดคือตัว
โช้คครับ
โช้คอ๋อ
ครับชุดสตาร์ทปรับเกลียวครับ
น่าน่าจะได้
โช้คกับสปริง
น่าจะได้เปลี่ยนแน่นอน
เปลี่ยนเปลี่ยนนะครับสามหมื่นกว่าบาทเองคุ้มกว่าครับ แล้วช่วงช่วงที่มันยุบหรือว่าช่วงที่มันคลายสปริงเนี่ยมันจะทำได้ดีกว่า
เหมือน เหมือนกับว่าไอ้ตัวนี้มันเหมือน Honda เขาเซ็ตมาในระดับหนึ่ง
แค่มาตรฐานแค่นั้นครับ
อ๋อแค่มาตรฐานแต่ถ้าจะ
ใช่ครับแต่ถ้าแบบ performance หรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพต้องปรับต้องดัดแปลงครับ
อืม เบรกมือไฟ
ได้ครับรบกวนหน่อยอยู่ตรงกล่องกล่องป้ายทะเบียนข้างหลังพี่เบนโต๊ะพี่เบนนะครับข้างบนนะครับ ครับผมครับ
จบการทดสอบอ๋อโอเค โอ้ขับมันมาก สตรีนจริงๆ
ใช่ครับเป็น แอล อี ดี
สตรีนมากรอดูคลิปต่อไปนะเจอกันบ๊ายบาย